เอาละครับ โอเคฮะ สวัสดีครับวันนี้อีก ครั้งหนึ่งฮะอ้าวเดี๋ยวกดผิด <laughs> เอาไปกันใหญ่ เดี๋ยวต้องยังไงวะเนี่ย โอเค ก็มาเจอกันฮะ กับ Seven Knight ครับ ในแผนที่ฮะ ในคลิปที่จะผ่านแผนที่นะฮะเก้าหกถึงเก้าสิบนะฮะ ซึ่งเป็นแผนที่ตลาดมั่งคั่งนะ นี่ภาษาไทย ภาษาไทยฝังลงไปในแมปด้วยเหรอวะ โอเค นะฮะ ก็ในแผนที่นี้เนี่ย เราก็จะเจอกับพวกแพนด้า มู่สง เอ้ยไม่ใช่ มันชื่ออู่สงเหรอวะ เออ เรียกว่าอู่สงนะ ต้องเรียกให้ถูก แล้วก็มังกรขาวนะฮะ พวกไปหลง และหลิงหลิงนะฮะ โอเค มาดูกันว่าตัวละครของผมเนี่ยจะผ่านได้ไหม ซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะได้อยู่นะ ไม่ได้นี่ก็คงจะเงิบ ซึ่งทีมที่จะจัดก็คือ อ่า เดี๋ยวขอคิดนิดหนึ่งนะ อู่สงเนี่ย มันมีอมตะครับ ดังนั้นเนี่ย เราก็จะเอาเนียลงไป แน่นอน <laughs> เนียยังใส่ของไม่ครบเลยดูดิ <laughs> โคตรง่อย แน่นอนต้องเอาเมย์ลงไปด้วยฮะ เพราะว่าอู่สงของเราเนี่ย อู่สง <laughs> อู่สงเฝ้าทรัพย์นั่นมันปู่สง นั่นมันปู่โสม ถูกแล้ว เล่นมุกคนเดียวนี่มันเหนื่อยจริง คิดว่าน่าจะใส่อีวานไปด้วย เพิ่มความถึก อืม ก็คงต้องเบล จะใส่อีวานไปทำไมวะ น่าจะเป็นแบบนี้ แบบนี้น่าจะผ่าน อืม ลองดูแบบนี้ก่อนครับ คือถ้าไม่ผ่านก็ต้องปรับใหม่อ่ะ โอเค <laughs> ด่านเก้าหกคิดว่าน่าจะผ่านนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไป เอ้ย เดี๋ยวจะกดออโต้ทำไม <laughs> เอาลืมปรับเสียงเกมอีกแล้วฮะ ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไม เพราะผมชอบปิดปิดมันไว้ แพนด้าสี่ดาวยังไม่ค่อยถึกสักเท่าไหร่ฮะ ก็ยัง เอ้า ทำไมอู่สงมันตายวะ
The world is spinning. One more drink, just one more.
The world is spinning.
เอ้า ทำไมมันไม่อมตะล่ะครับผม What? นี่ผมจะเอาเนียลงมาทำมะเขืออะไรฮะ เอ้ยมัน skill มันคืออมตะไม่ใช่เหรอฮะ
Shall we play the game? Just you and me.
อะไรวะ อืม หรือว่าเดี๋ยวมันจะเก่งเกินไปฮะ เจอมังกรด้วย มังกรยังเวลสามสองอยู่เลย เดี๋ยวค่อยมาตีฮะ หรือว่า
I prefer my fist than the sword.
มันก็อย่างน้อยก็ต้องมีหนึ่ง turn ป่ะวะ ไม่รู้ <laughs> งงนะครับ
I prefer my fist than the sword.
โอเค ต่อฮะ กับทีมเดิมฮะ ใน map เก้าเจ็ด เห็นมีคนบอกตอนเช้าด้วยนะ ว่า อูสงเนี่ย bug skill คือไม่ออก skill ว่างั้นเถอะ เดี๋ยวจะรอดูนะว่ามัน bug จริงหรือเปล่า ตั้งแต่ที่เล่นมา map ที่แล้วกับ map นี้นี่ยังไม่ออกเพราะว่าแพนด้าแย่งออก skill นะ แล้วมันก็ตายกันก่อน ยิงกราดกระสุน ช็อตติดไหมผมว่าไม่ติดนะ อืม มันน่าจะกันสถานะ คือยิ่งแบบอุ๊เจ็บเว้ย เบาๆหน่อย เอาทำไมห้าเป้าวะ อ๋อผมรู้แล้ว แล้วติดตันด้วยไง คือ monster ใน map อะไม่ได้ถูกปรับ ตาม monster ที่เข้ามาใน global อะคืองงไหม คือมันเอา monster ใน map ของเกาหลีมาใช้ครับ แต่ว่า skill ที่มันปรับในวันนี้เนี่ย ที่มันเข้ามาไม่เหมือนเกาหลีเนี่ย มันไม่ได้ปรับตามกันนะ ทำเพื่อ
Let me lead you.
โอ้โหมีเนื้อเรื่องต่อด้วยฮะ ฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องวัดได้ถูกทำลายลงไปแล้วน่าสงสารจริงๆดูเหมือนเขาจะช้าไปก้าวหนึ่งดูนั่น ดูนั่นนั่นไหนลี นายในตอนนั้น นายดูดกลืนพลังของปีศาจเหรอซีนใช่ไหมฉันมีเรื่องอยากจะถามหน่อยซีนไม่จำเป็นต้องตอบ <laughs> แค่รีบจัดการคนอย่างหมอนี่และเอาพลังปีศาจมาก็จบเดี๋ยวเอฟซาด้า เคยไปที่ลัทธิทองคำหรือเปล่าใช่เคยไป อืม วันที่ลัทธิทองคำล่มสลายมีปีศาจจำนวนมากมารวมตัวกันเหมือนกับวันนี้คนที่จัดการปีศาจคือเธอใช่ไหมใช่เอาหลงรักซะแล้วไม่ใช่ไม่เกี่ยว <laughs> แล้วก็ได้ฆ่าพวกหลงจีนหรือเปล่า เซอินนี่จุดๆๆเลยนะคุยอะไรไม่ใช่ ไม่ต้องตอบไม่ต้องสนทนากับมัน อ้าวมันเป็นคนฆ่าหลวงจีนพวกนั้นเอง ฉันคือหลวงจีนคนสุดท้ายแห่งลัทธิทองคำฉันมาเพื่อแก้แค้นให้ศัตรูเดี๋ยวหยุดก่อน อ่าเอปาด้าอย่าเข้ามายุ่งการต่อสู้ครั้งนี้ บาปกรรมที่ทำลงไปตามทันพวกแกแล้ว อะจุติร่างมารคืออะไรแล้วอะ แล้วตัดฉากกันแบบนี้นะ
I prefer my fist than this sword.
โอเค ก็ เปลี่ยนได้ไหม เอามิงมิงมาใส่แทนได้ไหม ไม่ได้ไอ้ด่านนี้เจอหลิงหลิงนะเดี๋ยวหลิงหลิงกระโดดถีบหน้าหงายเลยนะ โอเคทีมเดิมนี่แหละ
The world is spinning.
ขอแค่ผ่านในสามนาทีก็พอนะคิดว่าไม่น่าจะยากสักเท่าไหร่คือถ้ามันไม่มีอมตะเนี่ยผมว่ามันง่ายมากเลยนะ
The world is spinning.
น่าจะเอาหมิงหมิงมา แทน ลูซี่หรือเปล่า เพราะว่านี่ผมใส่ลูซี่มากันเหนียวเฉยๆนะ โอ้โหนี้ยังดี ล้างบาปด้วย นี่ถ้าไม่ใส่ เบลมาน่าจะโดนจุกอยู่สำหรับ skill เมื่อกี้ Let's go เบามากฮะเพราะมันเป็นสี่ดาว ว่าแต่มันไม่ติด buff ปืนกลด้วยนี่หว่า คือมันไม่ติดอะไรเลยว่างั้นเนี่ย เฮ้ย อ้อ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  อ้อ เบาว่ะมันสี่ดาวด้วยแหละ
One more, just one more.
โอเค ไปอย่างเร็วเลยแล้วกันนะฮะ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลาคลิปนี้นะฮะ ถ้าให้ผมเทียบเนี่ย เก้าหนึ่งถึงเก้าห้า ยากกว่าครับ แต่ว่าแต่มู่ส่งยังไม่ได้ออก skill สักครั้งเลยนี่หว่า ผมว่า bug แล้วหรือเปล่าฮะ
Just one more. The world is spinning.
อ้าวได้กล่องด้วย ได้เจมด้วยฮะ อ้าวเบาหน่อย เบาหน่อย เบามือนิดนึง แม่ เล่นซะแรงเลย เออเบามือนิดนึง ไอ้เหี้ยติดตันน่ะ โคตรเกลียดเลยพ่นแล้วติดตัน อ๋อเดี๋ยวมันยังมีวิธีอ๋อมันเป็นซอมบี้แล้วนี่หว่า งั้นใช้ skill นี้ไปเลยแล้วกัน รำคาญแพนด้าสวนมากเลย <laughs> ถือว่าผมผ่านช้านะ ผมคิดว่าคนที่มีเลน่าจะผ่านได้ไวกว่านี้ เลตีแรงกว่า
Shall we play the game?
อันนี้ผมเอาทีมชัวร์ๆลงมาเล่นไง
Just you and me.
ด่านต่อไปก็สุดท้ายแล้ว ถือว่าง่ายกว่า เก้าหนึ่งถึงเก้าห้า เยอะฮะ เอ้ย เก้าหนึ่งเนี่ยง่าย ถือว่า <laughs> ง่ายกว่าด่าน เก้าสี่ กับ เก้าห้า เยอะ ได้เจมสองดาวมานะฮะ <coughs> สุดท้ายแล้ว อ้าว ซีนเป็นไรครับ ถ้าคิดจะเข้ามาก็เข้ามาเลย เอาพระเอกของเรามาครับลี มาถึงนี่จนได้สินะอีวาน มองดูตัวเองสิ ใช้พลังปีศาจในการแก้แค้น อืม ถ้าอยากทำแบบนั้นก็ข้ามศพฉันไปก่อน เอปดาบอกด้วยความยินดี แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะลี จะฆ่าพวกเขาโดยไม่มีเหตุผลแล้วทำลืมไปอย่างนั้นเหรอ เธอสารภาพแล้วว่าฆ่าหลวงจีน ยังมีอะไรให้สำคัญกว่านี้อีกเหรอ ไม่ใช่ วันนั้นพวกเราไปที่ลัทธิทองคำนะครับ เพราะอยากได้ยินเอ้ยพอได้ยินข่าวว่าเหล่าปีศาจมากมายโจมตีที่นั่นเพื่อช่วยพวกเขา ถึงตอนนั้นหลวงจีนเหลืออยู่ไม่กี่คนสกัดมันไว้และช่วยพวกนั้นกำจัดปีศาจ แต่เมื่อผนึกคลายออกปีศาจที่อยู่ในตัวเซอินก็ปะทุออกมา เพราะเธอได้รับ การทดลองปลูกถ่ายพลังของปีศาจ ที่ไม่เสถียร เซอินสูญเสียครอบครัวไปเพราะพวกปีศาจ ปึ๊บปึ๊บจากนั้นทำการทดลองร่างกายเธอมันใส่พลังปีศาจที่ไม่เสถียรลงไปในร่างกาย และในวันนั้นพลังปีศาจที่ถูกผนึกเอาไว้ที่ลัทธิทองคำก็กัดกร่อนเซอิน พวกเราพยายามขัดขวางเซอิน แต่พลังปีศาจที่ปะทุออกมาแข็งแกร่งเกินไป พวกเราก็เดิมพันด้วยชีวิตของตัวเอง เราหลวงจีนแห่งลัทธิทองคำเสียสละตัวเองเพื่อหยุดเซอินและผนึกลงไปในร่าง พี่น้องของฉัน พวกเขาพยายามตั้งใจช่วยเซอินจนวินาทีสุดท้าย ถ้าอย่างนั้นการแก้แค้นของฉัน ฉันควรจะแก้แค้นใครกันแน่ พวกนายทุกคน อ้าว เรียกทำไม ตอนพลังปีศาจออกมา ฉันมองเห็นทุกคนรอบๆเป็นพวกปีศาจที่ฆ่าครอบครัวของฉัน เพราะงั้นฉันก็เลยฟันเขาและตะโกนว่าจะแก้แค้นให้ครอบครัว หลวงชีและที่ทองคำช่วยฉัน <laughs> ไว้จนถึงลมหายใจสุดท้าย พวกเขายิ้มและพูดกับฉันคำสาปที่เรียกว่าการแก้แค้นให้คนที่ตายไปแล้ว จะทำให้คนที่ยังมีชีวิตอยู่รู้สึกผิดบาป โอ้ยาวว่ะ เดี๋ยวเนื้อเรื่องค่อยเอามาคุย โอ้โหยาวโคตรครับ เนื้อเรื่องค่อยมาคุยกันคลิปอื่นแล้วกันนะ โอเคด่านสุดท้ายแล้วฮะ
Just one more.
มู่ส่งบั๊กเนี่ยไม่ออก skill ครับ ผมได้ออก skill สองทีติดฮะ แจ้ง bug ได้ item เพิ่มไหมฮะ แจ้ง bug แป๊บนะ
The world is spinning.
อ๋อ ถือว่าแรงพอตัวนะเรา ยิงปืนกลก็ไม่ติดนะดูดิ อ้ออ้ออ้อฮิวก่อนดีกว่า อ่าได้กลาสด้วย แล้วตกอะไรวะ ฟินิกซ์เหรอ
Let's go!
แต่ฟินิกซ์มันบอกว่าตกแค่แบบหนึ่งถึงห้าไม่ใช่เหรอ ผมดูเมื่อกี้ What
Oh my, you need some new items.
ไหนขอดูหน่อย
A new unit.
ฟินิกซ์
Join your
ฟินิกซ์จริงๆด้วยฮะ
Shines.
โอเคฮะ จบด่านเรียบร้อยครับ ง่ายๆครับสำหรับ สาม ดาวของ map เก้าหกถึงเก้าสิบ นะ ผมคิดว่าง่ายมากเลย ง่ายกว่า เก้าห้า เยอะเลยฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ฮะ ผมก็คงต้องขอลากันไปก่อนแล้วก็คือเดี๋ยว ต้องไม่ลืมไปแจ้งบั๊กฮะว่าไออูสงใน <laughs> ในแผนที่ เก้าหกถึงเก้าสิบ เนี่ย บั๊กไม่ออก skill นะ โอเค ไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ